สวัสดีค่ะ ก้อยค่ะ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์มือสอง ซัมมิท ฮอนด้า ยูสคาร์ สาขาพัฒนาการนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำรถ Honda BR-V 1.5 SV ปี 2017 นะคะ เดี๋ยวก้อยจะพามาชมรายละเอียดรอบๆคันของรถ BR-V คันนี้กันเลยค่ะ ค่ะ รถ Honda BR-V นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรุ่นท็อปนะคะ คันนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะ รถคันนี้ก็จะเป็นยางนะคะ ปี 2021 เลยนะคะ ลูกค้า รถ Honda BR-V นะคะ จะเป็นรถครอบครัวนะคะ 7 ที่นั่งนะคะ เบาะ 3 ตอนนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในค่ะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ แถว 2 นะคะ รถคันนี้ลูกค้าท่านเดิมนะคะ ไปติดตั้งนะคะ พนักพิงเพิ่ม พนักเท้าแขนเพิ่มนะคะ ลูกค้าสามารถ เชื่อม USB สำหรับลูกค้าที่นั่งแถวที่ 2 ได้นะคะ เชื่อมต่อสามารถ ชาร์จโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้เลยค่ะ และก็ยังมีนะคะแอร์นะคะ ตอนหลังด้วยค่ะ Honda BR-V รุ่นท็อปนะคะ คันนี้ก็จะมีกล้องมองหลัง มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ 2 จุดค่ะ ส่วนเบาะที่นั่งแถวหลังตอนที่ 3 นะคะ สามารถปรับพับนะคะ ได้ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางสิ่งของสัมภาระได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปนะคะ ระบบ Push Start นะคะ กุญแจ Smart Keyless นะคะ พวงมาลัย Multi Function นะคะ แล้วก็จะเป็น มีกล้องมองหลังค่ะ วิทยุนะคะ วิทยุจะเป็นวิทยุหน้าจอสัมผัสนะคะ สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ค่ะ และไมเลจของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ 63,000 เท่านั้นนะคะ อันนี้ไมล์แท้นะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ก้อยพาชมรายละเอียดรอบๆคันของรถ Honda BR-V คันนี้แล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ มองหารถครอบครัวนะคะ 7 ที่นั่งก้อยก็ขอแนะนำรถคันนี้เลยนะคะ ได้ทั้งไมล์น้อยนะคะ และเราตั้งราคาอยู่ที่ 530,000 บาทนะคะ และยังมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.59% นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งอยู่ก้อยก็ขอแนะนำรถคันนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก้อยก็ขอจบการแนะนำรถสวยๆดีๆแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ